โอเคนะวันนี้เราก็มาอยู่ 4.7 patch หลังนั่นเองเนาะซึ่งก็จะเป็นการมาของตัวละครอย่าง Furina rerun นั่นเองเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของตัวละครใหม่อย่างซิกวินแล้วก็มีเนื้อเรื่องของซิกวินแล้วก็เป็นกิจกรรมนั่นเองเนาะซึ่งใครยังไม่เล่นก็สามารถไปเล่นกันได้นะวันนี้ผมก็จะมาเปิด Furina นั่นเองนะ อยากได้น้องมานานแล้ววันนี้แหละเราจะพาน้องเขาเข้าคลังนั่นเองเนาะถ้าเขาไม่เล่นตัวนะ skill E ก็มันจะมี 2 โหมดนะโหมดเสื้อดำก็จะเป็นเรียกแก๊งซีฟู้ดออกมาทำ damage นั่นเองเนาะซึ่งค่อนข้างแรงเลยนะแล้วก็แปะน้ำได้ด้วยนั่นเองเนาะส่วนอีกโหมดนึงนะครับเราเปลี่ยนได้ด้วยการชาร์จตีนะซึ่งก็จะเป็นไอเสา heal นี่เองเนาะมันจะ heal ตัวละครที่อยู่ในสนามนะ แต่ว่าแปะน้ำไม่ได้รู้สึกนะถ้าจะไม่ผิด แล้วก็ ulti ของมันก็คือจะเรียกออกมาแล้วก็เก็บค่า fanfare แล้วก็ buff ให้กับตัวละครในทีมนั่นเองเนาะ buff ความแรงนะซึ่งตรงนี้ค่า fanfare ก็เก็บได้จาก การลดเลือดเพิ่มเลือดนั่นเองเนาะคือ ทุกๆการลดเลือดหรือว่าการเพิ่มเลือดเนี่ยของตัวละครในทีมเนี่ยก็จะเก็บค่า fanfare นั่นเองครับนะพอเราเก็บเต็มเนี่ย มันก็จะ buff ได้ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ว่า C1 เนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อน C1 รู้สึกจะ buff เอ้ย C0 พูดผิด C0 C0 จะ buff ได้อยู่ประมาณ 63% นั่นเองเนาะพอเก็บได้สูงสุด 300 fanfare ซึ่ง1 fanfare จะ buff ได้ประมาณ 0.21% นั่นเองเนาะก็ 300 คูณ 0.21 ก็จะได้ประมาณ 60 ใช่ไหม 63 ประมาณนั้นนั่นเองเนาะถ้าเกิดใครเปิด C1 ก็จะยิ่งแรงขึ้นเนาะเพราะว่า C1 ของ Furina เนี่ยมันทำให้ ได้รับค่า fanfare เนี่ยหรือว่าขีดจำกัดค่า fanfare เพิ่มอีก 100 หน่วยนั่นเองนะครับนะก็เรียกได้ว่าแรงขึ้นอย่างมากนั่นเองเนาะถ้าเกิดใครสนใจยังไงก็ไปตำน้องกันได้นั่นเองเนาะแต่ว่าผมเนี่ยน่าจะเอาแค่ C0 พอนั่นเองครับโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่าไป โอเคมาไม่เสียเวลาแล้วเราเข้าตู้มาเลยนะ ก็ตู้อาวุธผมเลือกเป็น Furina นะถ้าเกิดเหลือเดี๋ยวค่อยมาเปิดตอนนี้เรามีทั้งหมด 7,000 กับอีก 500 Primogem นั่นเองเนาะแล้วก็ ประวัติเนี่ยผมเปิดมาทั้งหมดประมาณ 65 roll นะคือถ้าไม่หลุด rate เนี่ยก็ คือยังไงก็ออกทองแต่มันหลุด rate หรือเปล่าแค่นั้นเองอ่ะ จะหลุด rate อีกแล้วเหรอ กูการันตีมากี่รอบแล้วเนี่ย ผมเปิดไปประมาณ60เท่าไหร่อะ63 roll ได้ไหมประมาณนั้นแหละ ใช่ประมาณ60เอ้ยไม่เลย14 5มัน70อันนี้73 roll แล้วก็เปิดไป73 roll แล้วนะเว้ยโอ้กูเปิดมาลึกเหมือนกันนะเนี่ยเอามาเดี๋ยวเราจัดกันเลย10ลูกแรกดูดิจะออกไหม เฮ้ยออกแล้วทุกคนออกแล้วออกแล้วจะเป็นอะไร จะเป็นอะไรจะตรงปกไหมเอ่ย โอ้
I am Chi-Chi.
โห อี ยา
I am a zombie.
ฉีฉี โอ้โห โอ้โหเปิดมาแล้วก็จุกเลยแบบฉีฉีลอยมากลางหน้าเลย โอ้เจ็บปวดรวดร้าวโอ้ ทรมานเหลือเกินโอ้มันช่างเจ็บปวด โอ้ จะเป็นลมเลย ไปครับ The show must go on นะเราต้องไปกันต่อนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปาดน้ำตาอยู่ตอนนี้ โนเอลมาอีกแล้ววะ ตอนนี้คือผมเลยแล้วเอ้าโรซาเลีย แล้วก็หมดนะจะหมดแล้วแหละ หมดแล้วหมดสิ้นแล้วทุกสิ่ง หมดสิ้นแล้วทุกสิ่งวันวันเมาโซเซ โอเคหมดแล้วครับตอนนี้คือไม่เหลือแล้วนะ เปิดได้อีกแค่10 โลอ่ะ ผมต้องไปปั่นแต้มหานั้นอีกแล้วเหรอ หา Primogem เหรอโอ้ยได้กาบินมาอีกอันหนึ่ง คือไม่ใช่อะไรนะตอนนี้อ่ะ ดองก็คือโลถ้านับทั้งหมดเลยนะมีประมาณ30 โลผมต้องไปปั่นอีกประมาณเกือบ 50-60 โลเพื่อหามาให้กับ Furina นะกูว่ากูไม่น่าทันแน่เลยโอ้ ตัวหลุด rate อีกแล้วกูหลุด rate ทุกรอบเลยอ่ะ ไม่อย่างนั้นนะ จะไปรอพี่นิวแล้วนะงอนแล้ว แบบหลุด rate แบบเนี้ยงอนแล้วไปรอพี่นิวดีกว่า คือแบบเปิดไม่หวังอะไรแล้วไงตอนนี้เพราะว่า แบบหลุด rate แบบเนี้ยโอ้โหหลุดที่โลเท่าไหร่อ่ะ74รอบที่แล้วหลุดโลไหมวะไม่หลุดไม่หลุด เพราะว่ามีการันตีไงที่เปิดไรเดนน่ะแล้วก็คาซึฮะรู้สึกจะมีการันตีถ้าจะไม่ผิดนะ รู้สึกจะมีการันตีใช่คาซึฮะ แต่ไม่เป็นไรอะไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราไม่เป็นไร
All right.
ปะน้ำตาก่อน เดี๋ยว ได้โนเอลมากูได้โนเอลมาเป็นชุดเลยแต่ก็ดีเหมือนกันนะได้โนเอลมาไม่ใช่อะไรได้เก็บมาแลกอันนี้ไง อันนี้แลกไม่ได้ทีนะเพราะว่ายังไม่หมดเดือนแต่ไม่เป็นไรหรอก ไป The show must go on ไปกันต่อลูก สีทองอ๋อไม่ออก หาไม้นี่หาไม้ หาไม้สีทองนี่ ผมจำได้ว่าผมเนี่ยได้แบบตู้แบบที่ ออกก่อน50 โลได้นี่คือนับครั้งได้เลยนะ2 ครั้งได้มี ตอนตู้ที่ว่าเป็นลินนี่กับตู้เฉินเหอ อย่างเกลือเกลือเกลือเลย โอ้โหหมดตูดละ หมดตูดเลยไม่เหลืออะไรแล้ว เปลี่ยนคลิปขาสะอาดเลยตู้ หมดหมดหมดโบเบ อ๋อ มา หมดเกลี้ยง
Maybe I'll take one more day off and knock out the rest of the work once I'm feeling up to it.
อ๋อ อ๋อ ดองคือเป็นอะไรไม่รู้นะดองทีไรแล้วชอบหลุดเลทนะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ ถ้าไม่ดองอ่ะมันถึงจะไม่หลุด ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะดองทีไรหลุดเลททุกทีเลย อ่ะเรามาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้าง รู้สึกจะได้กาหมิงมา C ไหน C2 โอเค เทกามี C2 ครับ แล้วก็มีตัวไหนอีกไหม มีตัวชีชีนะครับ นี่ ผมเมื่อคืนผมก็คิดอยู่ว่าเปิดมาจะได้ฉีฉีไหมนะ
1,
ตอนนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ
2, 3, 3, 4.
มาตามสมปรารถนาเลยนะ อ่ะ ส่วนโรซาเลียผมได้ C2 เช่นกันนะ โอเค น่าจะหมดแล้วแหละ เจ็บปวดเหลือเกิน คุณช่างเจ็บปวดมาก แต่เดี๋ยวก่อน เราต้องอัพฉีฉีให้เวล 20 เพราะว่าเราจะเอาลูกแก้ว <laughs> เอาลูกแก้วฟ้ามาเปิดก็ได้วะ
1, 2, 3, 3, 4, and 1. <sighs> Now I
อย่างแย่เลยคุณ ตอนนี้คือผมหมดเกลี้ยงเลยนะ ต้องไปนั่งฟาร์มใหม่ก่อน ถ้าไม่ทัน Furina ผมอาจจะต้องเก็บไปรอแบบเทพไฟอะไรแบบนั้นเลย อยากได้ Furina นะ ไม่ใช่อะไร อาราคิโน่อะตอนนั้นผมก็เปิดไม่ทัน เพราะว่าผมจำได้ว่าคาซึฮะผมออกลึกมาก ลึกพอสมควรเลย เลยเก็บไปเอาอาราคิโน่ไม่ทัน และน้องนาที่ผมอยากได้เนี่ยก็หลุด rate และหลุด rate 2รอบเลยนะประเด็นน่ะ ได้เขิดชิ่งธาตุไฟฟ้ามาได้เขิดชิ่งมานะ น้องนาผมก็หลุด rate อาราคิโน่เก็บไม่ทัน พอมา phase นี้ โอ้ Furina กูหลุด rate อีก โอ้ ทุลักทุเลฟิล์มภูมิใจนำเสนอเลย โคตรทุลักทุเลอะมึง อุ้ย สีม่วงออกมา ตัวอะไรเอ่ย แมวเอ้ย ด่าอีกแล้วเออกดผิด กดผิด กดผิด โอ้ย กดผิด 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 แล้วก็ไป คุณคิดว่าลูกต่อไปจะออกหรือไม่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เดี๋ยวเรามาดูกันลูกต่อไปจะออกทองหรือไม่ คุณคิดผิด <laughs> โอ้ย ไอเลยกู โอเค หมดตูดนะตอนนี้ นะ ไม่ขึ้นที โอเค ไป อย่าขึ้นเลยดีละนะ ก็โอเค คลิปนี้เอาไว้ประมาณเท่า
Navigating the world is a whole lot easier with a few different identities to choose from.
นี้แล้วกันนะ สำหรับใครที่จะสุ่มก็นั่น แหละ ไม่หลุด rate นะ ไม่ หลุด rate
Need me to come up with some for you?
เพราะผมหลุด rate ไปให้คุณแล้วนะ ใครจะสุ่มหา Furina หรือซิกวินก็ขออวยพรให้โชคดีแล้วกันนะ สุ่มได้สีทองไวๆ แล้วก็ไม่หลุด rate นั่นเองเนาะ โอเค วันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย